โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับจานชู
ไปเที่ยว
<laughs> ให้ถ่าย
สิบห้า
เฮ้ย ถูกสิบสี่ <laughs> น้ำมันหมดประมาณไม่ถึงพัน ฮะ อย่าง เรื่อยๆ โอ้ พุ่งกี้เปียกปูนเลยครับ ไปทำอะไรมาเนี่ย
ไอ้ อาบอาบ
โอ้วันนี้ไม่ได้มาช่วยพี่เหลาสมปูนเลยอ่ะเสียดาย
อืมใช้รถ
วะ
อืม
เออ ไม่ได้ช่วยฉาบเลย โอ้ อันนี้ตรงเป๊ะเลยเนาะ
อืม
ดัดยังไงได้ตรงครับ ดูอะ โอ้ บรรยากาศยามเย็น ดูครับวันนี้ น่าจะโดนแต่ปูนเลยนะนี่โอ้โห เพื่อนแต่ปูน
อืม
เสร็จแล้วอ่ะพี่ใช่ไหมเสร็จแล้ว
อืม เสร็จแล้วระยะแนว
โอ้ วันเดียวเสร็จเลยอ่ะ
อ๋อ
สุดจัด ยาแนวต้องผสมใช่ไหม
อืม
เหมือนเดิม วางท่อกี่ท่อนนี่
สิบห้า
โอ้อย่างเยอะเลยอ่ะ สิบห้าท่อนครับ เยอะเกิน
ฮะ
เหนื่อยเลยถ้าเกิด อ๋อนี่เทลีนก่อนใช่ไหม
เจลีนแล้วก็วางเลย
อ๋อเอามิกเปอร์มาเทเลยนะ โอ้ <laughs> สบายเลย นะครับ ฝุ่นเยอะเลยครับ โอ้ ฝุ่นอย่างเยอะอะ โอ้ พี่นิ่งหน่องเอารถกลับมาแล้ว วันนี้ผมก็กลับบ้านอีกเช่นเคยนะครับ กลับกลับว่าจะกลับแบบ กลับแบบ ทีๆหน่อยช่วงนี้ขี้เกียจนะครับแบบ อยากนอนบ้านนะครับ กินข้าวกับแฟนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าช่วงนี้งานมันไม่ได้แบบ ไม่ได้บีบอะ ถ้างานบีบ เราไม่ต้องกลับทุกเราเรากลับบ้านไม่ได้นะแต่อันนี้งานมันแบบไม่ได้ ไม่ได้บีบนะครับงานคืองานชิวๆ ก็กลับบ้างนะครับ ไม่ได้กลับบ้านนะครับ <laughs> ตอนก่อนสงกรานต์ก็นอนแต่บ่อครับไม่เคยได้กลับบ้าน ช่วงนี้ก็กลับบ่อยก็ไม่ต้องว่ากันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราพาไปส่องน้ำมันหน่อย วันนี้จะหมดเท่าไหร่ วิ่งไปกลับเมื่อวาน เมื่อวานผมเติมตอนเช้า เอ้ยเออวันที่ผมไปวิ่งกับเสียโดมวันแรก ผมเติมไปพันแปด แล้วก็วิ่งงาน เมื่อวานเต็มวันใช่ไหม วิ่งงานเมื่อวานเต็มวันแล้วก็ กลับบ้าน แล้วก็ กลับไปตอนเช้าผมก็ไปเติมเมื่อเช้า เมื่อเช้าเติมหมดไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยเองครับ แต่วันนี้นะ น่าจะหมดไม่ถึงพันหนึ่งร้อยนะ น่าจะหมดประมาณ พันหนึ่งครับ โอ้ วิ่งงานหมู่บ้านประหยัดน้ำมันนะแต่ว่า ราคาเที่ยวมันถูก <laughs> วันนี้ได้สิบสี่เที่ยวครับน้ำมันหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่ะก็คิดเอาครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าไม่เหลือนะมันก็เหลือ แต่ว่า เราก็ต้องวิ่งไปนะครับช่วยช่วยทีมงาน เวลาเขามีงาน เขาเรียกเรานะครับเราก็ต้องช่วย มันก็มีทั้งงานหมูทั้งงานไม่หมูนะ แต่ผมว่าอยู่วิ่งอยู่กับเจโดมมันก็พอโอเคนะครับอยู่ได้นะ <laughs> วันนี้วิ่งแต่ขี้ตมเลยครับ ดูกระบะ โอ้โห ขนแต่ขี้ตมอย่างเดียวเลย อันนี้ก็ฉีกแล้ว โอ้ช่างเสิร์ชทำดีมากครับเนี่ย เสาแบบอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลย ไม่มีชงไม่มีฉีก โชคดีนะครับที่มีร้านช่างเสิร์ชนะ ถ้าไม่มีร้านช่างเสิร์ชผมไม่รู้จะไปทำร้านไหนเลยนะครับ ไอ้ ไอ้ที่ว่าดึงเสาเนี่ย ต้องน่าจะต้องวิ่งกลับไปทำอยู่สุรินทร์เลยนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจ มั่นใจช่างเสิร์ชนะ เพราะว่าแก เห็นแกทำรถแต่รถชนไง คือรถชนก็มาเข้าทำร้านแก แกน่าจะ ทำได้เป๊ะนะครับ ผมมั่นใจนะ นี่ วางตัวนี้ใหม่ แล้วก็ ประกบนี่เชื่อมปิดเสา แล้วก็ดึงเชื่อมเสา โอ้ แจ๋วเลย ยางฝั่งนี้ก็น่าจะได้ <laughs> ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใช้ได้อีกประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับนี่ ถ้าวิ่ง ถ้าวิ่งลาดยาง อีกประมาณสองเดือนนะครับ <coughs> แต่ถ้าวิ่ง ถ้าวิ่งแบบ ทางแบบไอ้นั่นอะทางอะไรเขาเรียกว่า ทางคอนกรีตนะครับ เดือนเดียวก็หมดละ วันนี้กันชนเบี้ยวอีกแล้วโอ้โห ไฟหน้าก็เบี้ยวเลย เนี่ยมันดึงมันดึงไปหมดเลยอะ มันเหงยหงายขึ้นเลยกันชน น่าจะต้องเอาไปวางไปวางใหม่หมดเลย นะครับทำขาใหม่หมดเลย นะ ดูสิ ไม่สวยเลยครับ <laughs> ทำไงได้เนาะ เราไม่ถอดก็ไว้งี้แหละ เดี๋ยวจะถอดบาบานนี้ออกครับ เพราะว่า โอ้ย เดี๋ยวเป็นรอย มันของใหม่ไง ของเบิกเลย ผมกลัวเป็นรอยครับ เดี๋ยวจะถอดออก ความจริงมันก็เป็นรอยแล้วแหละ เนี่ย เสียของเลยวะไม่น่าใส่เลย <laughs> แล้วก็จะเก็บก่อนนะครับ เพราะว่าขากระจกมันหัก ไม่รู้ว่าจะได้เชื่อมตอนไหน แต่มันยังใช้ได้อยู่นะ เนี่ย มันยังใช้ได้อยู่ครับ อ่ะโอเคครับ โอ้จันชูใส่นี่ยังอ้าวยังไม่ได้ใส่เลย นี่ <laughs> สั่งมาให้อาจารย์ชูครับ สี่ร้อยกว่าบาท เออ คุ้มอยู่ นี่ใส่ตรงนี้เลยนี่ <laughs> อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ